ที่มาวันนี้เนี่ยเพื่อมาตรวจเยี่ยมนะครับโครงการในเฟส1นะครับที่ได้ดำเนินการไปแล้วนะครับแล้วก็กำลังดำเนินการอย่างต่อเนื่องนะครับ ขณะเดียวกันเนี่ยในเฟส1เนี่ยมันมีหลายโครงการเนี่ยทั้งหมดอย่างที่เราทราบกันดีนะครับมีอยู่ประมาณ 38 มหาลัยนะครับกับอีก 3-4 สถาบันวิจัยนะครับโจทย์ก็คือ 10,000 คนนี้เนี่ยตอนนี้ลงพื้นที่แล้วนะครับได้เริ่มทำงานแล้วโจทย์ที่สำคัญก็คือว่าในขณะที่ลงพื้นที่นั้นเขาได้เรียนรู้ไปด้วยนะครับในปัญหา ที่เกิดขึ้นในพื้นที่ของตัวเองเพราะฉะนั้นการที่เขามีความรู้สึกว่าเขากำลังทำงานให้กับพื้นที่ของตัวเองนั้นเนี่ยผมคิดว่าเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากนะครับพร้อมกันนั้นก็ได้เรียนว่ามหาลัยในฐานะผู้จ้างนั้นจะต้องมีการฝึกอบรมนะครับทักษะอย่างน้อยใน4ด้านอย่างที่เราทราบกันดีภาษาอังกฤษนะครับเรื่องดิจิทัลบ้างเรื่องของการบริหารการจัดการการเงินเพื่อคนที่มาทำงานเหล่านี้เนี่ยเมื่อถึงวันหนึ่งที่เขาจบโครงการไปเขาจะได้มีอะไรติดตัวไปนะครับที่จะเอาไปใช้ต่อในชีวิตเขา นั่นก็คือให้มหาลัยซึ่งเป็นแหล่งองค์ความรู้ของประเทศ มาช่วยดูแลตำบล โดยใช้พลังของอาจารย์และนักศึกษาร่วมกันต่อไปโจทย์ไม่ใช่แค่การจ้างงานต่อไปโจทย์คือการวิจัยแต่มันจะเป็นการวิจัยที่จับต้องได้เป็นการวิจัยที่ตอบโจทย์พื้นที่ถูกไหมไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกษตรไปจนถึงเรื่องการท่องเที่ยวใช่ไหมหรือเรื่องพลังงานชุมชนสามารถทำได้หมดสิ่งที่เป็นท่าน นโยบายของท่านนายก เรื่องของ BCG ในเชิงพื้นที่จะเป็นรูปธรรมมากเลยถ้าเอาพลังของบัณฑิตเอาพลังของนักศึกษาพลังของมหาลัยเนี่ยเข้ามาขับเคลื่อนอันนี้ตรงกันพอดี ก็คือสิ่งที่ท่านนายกพูดถึงโครงการ BCG กับสิ่งที่ท่านนายกพูดถึงโครงการการจ้างงานมันกลายเป็นเรื่องเดียวกันแล้วมันพอผนึกกันแล้วมันจะเกิดพลังมหาศาล